กู
เฮ้ยได้ปลาด้วยได้ปลาด้วย ได้ปลาด้วย อี
มาอุ้ย
โอ้ย ไปขี้เหอะกูขอร้อง แม่งเอ้ยแล้วลมก็พัดมาทางกู
แต่กล้องแม่งทนแตก
จ้าวันนี้แม่แอ๋วจะพาลูกหลานทั้งสองคนนะคะมาหาวัตถุดิบในพื้นที่เราว่ามีอะไรบ้างที่พอจะมาทำอาหารกินในแต่ละวันได้นะคะโอเคเริ่มจาก
จ้ะวันนี้
หาหน่อไม้เพราะเรามีไผ่เยอะนะคะไปเริ่มกัน
หน่อไม้หน่อไม้
Let's go เนี่ยวิธีหาหน่อไม้ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยื
Let's go อ ม
เนี่ยมันจะขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
หน้าแล้งมันก็สามารถอยู่ได้ไงเพราะไม้ไผ่เพราะหน่อไม้เนี่ยหน้าแล้งจะแพงเพราะว่ามันไม่มีไง
เอา จ้ะ อ๋อ
มาแล้วค่ะ
แต่
ไผ่ตรงลืมแรง
เมื่อกี้ลืมมีดค่ะแม่
โอเคเอาเนี่ย
ลืม
พี่เบล
มาค่ะ อันไหนนี่แม่อันหน่อน้อยนี่เนาะอันนี้น้อยเนาะเดี๋ยวนะ
อันน้อยๆอันน้อย
อืม
เออ
โอ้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 เอ้ย
พี่เบลเป็นไรอะคะ
ได้อยู่นะเนี่ย
เป็นอะไรแย่ดัก
<laughs> เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
ได้ไหมลูก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้
นั่นแหละเออ
ยใหญ่มานิดนึง
ไม่ธรรมดา
ใหญ่มานิดนึงนะจ๊ะ นี่
ให้หนูลองบ้างให้หนูลองบ้าง
ต้ม ป่ะ
นี่เออ นั่นแหละเออโอเค นั่นแหละอ้อเก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
ได้แล้วค่ะทุกค น
มา
หน่ออ่อนๆเลยกินอร่อย
ใช
ใช่ลูก
่
หวานหวาน
เดี๋ยวเราจะไปปอกหน่อไม้แล้วก็ไปเก็บผัก
กรุบกรุบกรอบกรอบ
ตรงนั้นมีอีกอันหนึ่งมั้งลองดูดิ ไอ้เพราะมันหัวเล็กหาอีกหัวหนึ่ง
อยู่ไหนนะ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
นี่ลูกนี่
อ๋อโอ้แม่ตาดีมากเลยอะค่ะ
เออ
เราวัยรุ่นตายังไม่ดีเท่าแม่เลย
พอใบมันจะหมกไว้ไง
เดี๋ยวเราขูดใบไม้ออกก่อนนะคะ ใบไม้มันคุมก็เลยมองไม่ โอ้ ไม่ยากไม่ยาก
เออนี่
ไป
โอ้โหไอ้ลูกอันนี้ติดเต็มเลยแม่เขาเรียกอะไรนะแม่ อะไรนะ ไอ้อะไร
ยาก
เนี่ยไอ้ หญ้าเจ้าชู้เหรอเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรนะแม่
มันเรียกต้นอะไรไม่ละไม่ใช่หญ้าเจ้าชู้หญ้าเจ้าชู้มันจะอีกแบบ
โอ๊ย เนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้สเปรย์
เดี๋ยว
พ่อแต่ขับได้
ขี่ได้ค่ะพ่อ
เออจ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดึงปลากันค่ะเพื่อนๆ
โอเยโอเยโอเย
โอเยโอเย
โอเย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 เบรกยังไงวะ
โอเยโอเยโอเย
อะไรโอโอโอเย
โอเย
โอเยโอโอเย
โอเยโอเยนี่มีน้องวัวด้วย พี่ล่าดูวัวดิ
สุดยอด
วัวที่เราเลี้ยงไว้เอามาปล่อยที่บ้านเราอย่างกว้างอ่ะพี่
อีมาลีนี่มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แดกเล่นแดกเล่น
เบรกยังไงวะเนี่ย
ไม่มีคันนั้นไม่มีเบรกพี่
พื้นที่กว้างเวอร์
เราต้องไปทางไหนอ่ะ นี่เหรอ ตรงไหนคะ นี่เหรอ
ไปไหนอ่ะ
เออไปเถอะ
เราคิดถูกแล้วเนี่ยที่เราเอาจักรยานมาเนี่ยต้ม
เดินอย่างไกลอ่ะ
เนี่ย
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งไว้เอาแต่นอนร้องไห้
เอาอีเนี่ยถ่าย MV เนี่ย
ร้องมันทุกวันเดียวปลอมแหละทางเนี้ย
ดูวิวดีมาก
โอ้สุดยอด
เห็น วัดเขาดิน เอ้ยวัวมาว่ะ ตามเรามาว่ะ อ๋อ
ใช่
อีหมี
ฮัลโหลมาละ ฮัลโหลฮัลโหล my darling ดาสดิงพลอเมริกา มาลำเสมอจะสิเด้อเด้อ
ถ้าร้องเพลงนี้นี่แปลว่าอายุเยอะแล้วนะ
ชอบเพลงฝรั่งบังค่ะ
จ้ะ แม่เก็บไปทำอะไรอ๋อมันยอดอ่อนนะเนาะกินกับส้มตำได้นะ
นี่ไงเก็บเลย
เออเนี่ย4 เมตรนะ
มาเก็บข้างบนเนี่ย
พอบอกว่าหน่วย
หน่วยสวัสด
Rescue หน่วยกู้ภัยพร้อมแล้ว
หน่วยสวัสดเข้าอีส้มด่วนนะคะ
นักประดาน้ำ เออ
นี่เราได้ยอดผักบุ้งสดๆเลยไม่มีสารพิษเลยค่ะเพื่อนๆ
เฮ้ย ไปไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะกินกับส้มตำ
ใช่
ตอนเย็นวับวับวับ
ไอ้พวกบุ้งผักบุ้งพวกนี้มันเป็นยา
เอาเหรอพ่อ
มันเป็นยา
ยา
ยางมันเป็นยา
ยัง
อ๋อ
ยาง
อ๋อก็คือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะส้มอย่าไปนะลึกนะเดี๋ยวเกี่ยวให้ เสียงอะไรอ่ะ กบเหรอ
อืม
กบเหรอ ไอ้เหี้ยฝนก็ไม่ตก
เนี่ยเราเนี่ยโดโดนะยอดอ่อนเออที่เท้าเหยียบ
กบมาจาก ไอ้ตีนเหยียบไปแล้ว เฉียวไม้ตกน้ำต่อมเต็มมาก
เนี่ย ก็ว่ายน้ำเก่ง
สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์
อ๋อ <laughs> ไม้ร่วงลงไปเลยไงจม
สาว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 สเตอร์
พี่โอ๊คถ่ายรูปแม่ดิถ่ายแม่ดิ
สาวสาวสาวสเตอร์
ถ่ายแม่ดิ นั่งยิ้มหัวเราะอยู่ เดี๋ยวกูลงมาทำไมวะเนี่ย
นี่นะ นี่นะนี่นะดูนะทำ
ระวังปิงกัดหอยนะ อ่ะเส้นนี้
อย่างนี้นะใช่
ใช่ เฮ้
เฮ้ยเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า
ย เอาแล้วเว้ย แทนแทแดเดนแทนแทน
แต่ แต่ แต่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 
แทนแทนแท น โอ้โห
ถ้าถึงขวดเนี่ยเปิดฝาขวดออกแล้วก็เอาขวดออกไปเลย
จ้าจ้า
ได้ค่ะ
ไหนส้มพี่ลองมั้งสิลองมั้งสิ โอเค
เอาเส้นบนนะพี่
อ๋อเส้นบน นี่เหรอ
ใช่เส้นบน
โอ้ยสนุกอ่ะ
มันจะเป็นล็อกของมัน
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็นล็อกของมัน
แล้วถ้าเราเจอไอ้พวกอย่างนี้อยู่ล่ะเราก็
แล้วก็เอาออกได้
อ๋อออกได้
อย่าดึงแรงเดี๋ยวตะข่ายขาดแล้วหนูช่วย
โอเค อ๋อ นี่อ่ะ
เราจะได้ปลาไหมนะ เรา
แทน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 แท
พอเราเจอขวดเราต้องทำไง
นเปิดฝาขวดออก
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเราจะนอนร้องไห้ไม่ได้แดกหรอกปลาวันเนี้ย
ตายแล้วส้ม เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ คุณผู้ชม
ดูทรงแล้ว
ได้ไหมพ่อ
ไปเสียบไมค์ร้องเพลงเหอะเรา
ดึงไปเรื่อย
อ่ะดึงไปเรื่อยๆนะพ่อนะโอเค
ดึงเลย เว้นช่องเฮ้ยเฮ้ยนั่นเส้นล่างอันนี้เส้นบน
อันนี้เส้นหลังอันนี้เส้นบน เฮ้ยสนุกอะสนุก
เอาเส้นบนเอาเส้นบน ตึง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 
เดี๋ยว เราเขียนนี้ก่อน
ฮะ
หอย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 
หอยนะคะหอยหอยหอยธรรมชาติที่ไม่ใช่หอยกัว ไป
ลมเย็นด้วย
ใช่ลมเย็นสบาย
ดักตะข่ายตั้งนานไม่ได้ปลาสรุปปลาลอยขึ้นมาเพราะเราสองคนลงน้ำ
เออ
เมื่อเช้าลืมล้างหรือเปล่า
ป้าบอกว่า มึงคือมลพิษทางน้ำมึงสองคนน่ะ
นุ่น
โอ้โหมึงลงน้ำเลยแล้วมึงลงทุน
เอาถ่ายรูปถ่ายหมาถ่ายหมา
ทุนเลยวะ
ถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา
เออ เฮ้ยมันฟังรู้เรื่องด้วยอ่ะพอพ่อดุมันก็ไปเลยอ่ะดูดิ
มึงมาทำไม
เออมาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง
อะไรวะที่ฟังหัวใจเขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งยังเอาแต่นอนร้องไห้เฮียเฮียเฮียกูตกลงไปแล้ว
โอ้ ได้วะนี่เอ้ย ไม่
ไม่ไม่
อ่ะลองแกะ
ไม่
ได้ไหม
แก
ไปทำไมไปที่แกงบน
อ๋อเดี๋ยวไปแกะข้างบนใช่ไหมพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันนี่ไม่ส่งไอ้ขายมันนี่
เอาเตรียมจับพ่อเนี่ย
มันสุดแล้วใช่ปะคะ พ่อครับ
โอเค นี่
ลึก
ได้หนึ่งตัวท้วน ทำอะไรได้หนึ่งตัวท้วน
ติดมือนี่
พี่ต้องกินครึ่งหนึ่ง
เออ
แบ่งสามส่วนแบ่งสามส่วนแม่ส่วนหนึ่ง
กันคนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง
แม่ส่วนหนึ่ง
โอ้โห เหี้ย ค่าตัว800เล่น8 ล้านอะทีมงานเนี้ย ที่ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรตอดกูอะ
<laughs>
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาแล้วมึง โดนปลาตอดหอยแล้ว
อย่าเพิ่งหยุดตอดต่อ
<laughs>
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเข้าตา
เหงื่อ
เหงื่อเข้าตา หัวเราะจนน้ำตาไหลเลยอะ หุยได้2 ตัว
โอ้ย
นั่นไง3 ตัวได้ปลา3 ตัว
เอาว่าไปไม่ได้ก็
เฮ้ยเก่งอยู่
สามตัวนะ
วันนี้ภารกิจของเราก็คือ
เด้อ
<laughs>
<laughs> ได้ขุดหน่อไม้เนาะแล้วก็
อ่า
มาจับปลานะเก็บผักบุ้งไปแล้วก็โอเค
ใช่ค่ะ ได้ปลาทั้งสามตัว
เลิศ
ป่ะ
เดี๋ยวก็ให้เด็กๆไปอาบน้ำเตรียมทำกับข้าวทานข้าวกัน
ค่ะ ค่ะ
ลงอีกรอบได้ไหมจะเสร็จแล้วอีกนิดนึง
อ่ะ
Let's go
Let's go กัน เซนเตอร์สบู่ตานกแก้ว สปอนเซอร์จ้างได้นะ
เมื่อกี้ที่รู้ว่าเป็นปลาหมอเพราะมันมีอันนี้สน็อกเกอร์หมอ
วันนี้นะคะเหนื่อยมากร้อนมากทุกคนนี่ไปขุดหน่อไม้กันไปหาปลากันมาแล้วไปเด็ดผักบุ้งกันมาแล้วตอนนี้เราจะทำการอาบน้ำนะคะด้วยนี่เลยค่ะสบู่ครีมอาบน้ำเมรินนี่ Organic Sweet Almond Oil ตัวนี้ทุกคนดูอยู่ในขวดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นน้ำผึ้งทองคำอย่างนี้ใช่ปะแต่อะไรรู้ปะแต่ถ้าโดนผิวเราแบบนี้นะจ๊ะนี่ที่รักมันจะกลายเป็นแบบน้ำนมสารสกัดของเขาเข้มข้นมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไว้แบบ เขาเรียกอะไรนะอุ้ยส้มดมก่อนโอ้ยหอมมาก
หอม โอ้ยหอมหอมจริงไหมโอ
ส้มดมก่อนจะบอกเล้ยนะว่าตัวนี้เนี่ยนะกลิ่นแบบ
กลิ่นมัน luxury มาก
มันดูหรูมันดูแพงแล้วมันติดตัวเรียกได้ว่า อาบน้ำแล้วก็บำรุงไปในตัวและที่สำคัญคือกลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์เป็นไง
หอมจริงหอมมาก
สนใจก็นี่เลยค่ะนี่เมริน Organic Sweet Almond Oil นะจ๊ะตัวนี้นี่จะบอกเลยนะแนะนำว่าให้ไปกดใส่ในอ่างเลยนะแล้วก็แบบลงแช่ไปเลยค่ะ feel แบบ
มันจะเป็นน้ำนมเลยเหรอพี่
เป็นน้ำนมเลย feel แบบคลีโอพัตราแบบนี้เลยอ่ะลองดูลองดูลองดู
เลิ ศ ดูค่ะ
อันลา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 
โอ
เป็นไงเป็นไงคะ
้
เป็นยังไงคะ
โอ
นี่ถูแบบนี้เลยเราก็ได้บำรุงไปในตัวผิวไม่แห้งกร้านแน่นอนนะจ๊ะ
้ สุดยอดมาก เป็นน้ำนมออกมาเลยอะค่ะ
นี่ทุกคนดูนะบีบลงไปในฝ่ามือแบบนี้เลยค่ะโซโซเห็นไหมนี่เหมือนน้ำผึ้งเลยแต่พอเวลาเราวนไปแล้วปุ๊บมันจะแตกตัวกลายเป็นน้ำนมนะคะน้ำนมตัวนี้นี่แหละค่ะที่จะช่วยบำรุงผิวของเราไม่ให้แห้งกร้านแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ดีมากเลยสนใจกดไปเลยโซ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 ตรงนี้จ้า ไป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 อาบน้ำกันดีกว่าด้วยสบู่เมรินจ้า
ค่ะ ไหลลงนมไปอีหลี
โอ้ ยอะไรลงไป ดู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 ตากล้องดูตากล้อง ตากล้องพันเถา
คุยไม่เก่ง
ตากล้อง พูดไม่เก่ง เอามาค่ะ
โอ้ยพี่แม่เขาเตรียมของไว้ทำส้มตำ
มาเลยอันนี้มะนาวก็เนี่ยเด็ดๆแถวนี้พริกเพิกก็เด็ดหาเอาแถวนี้
ถั่วฝักยาวแม่แล้วปลูกเองเด้อ
ใช่มะละกอกันเนี่ยต้นหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ
ไปสอยกันมาเลยจ้า
มา
จะถามว่าเป็นหรือเปล่าเราอะ
เอ้ยเป็นอยู่ได้อยู่
ได้อยู่แดกได้ไหม
เรา เรา ไอ้ทำมาตำได้ แต่แดกได้ไหมนั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งมาเราเริ่มกันเลยที่เราใส่กระเทียม
พี่หยิบกระเทียมหนูหยิบพริก
พริกเดี๋ยวพี่ขอเป็นโอ้โห
พี่เอาเด็ดมากเลยเอาเด็ดน้อย
เอา3 เม็ดได้ไหมแล้วเราใส่อันนี้ไปด้วย มันจะนัว 3 1 2
เอาหนึ่ง สองสาม
โอเคแล้วก็ใส่พริกแห้งปนไปด้วยมันจะแบบหอมนัวนัวมากเลย
เราตำส้มตำเราต้องใส่นมด้วยเหรอพี่
ใช่ <laughs> ให้ พริกนะคะพริกแห้งต้องใส่พริกแห้งไปนิดนึงเอ๊ะมันได้แรงถ่วงจากอะไรวะเนี่ย <laughs> น้ำปลาร้าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ
นี่
อีกหน่อยช่องเราก็จะมีน้ำปลาร้าขายแล้วนะ
เป็นไง
<laughs> ปรุงรสตามใจชอบตามใจฉัน
มะนาวเปรี้ยวจริงค่ะชิมแล้ว
มะนาวอุ้ย เปรี้ยวไหม
เลิศเลิศ
น้ำลายแตกว่ะน้ำลายแตก
แต่จริง
อ๋อ
พี่ถามหนูขาดอะไรไหม
อะไรนะคะขาดอะไรไหม
ขาดอะไรไหมขาด
ขาดอะไร
ความอร่อย
เดี๋ยวโอ้ปูหอมจริงปูหอมมากโซะเลยโซะตำเลยปูตำโซะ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  โซะโซะโซะเลย บาด
ต้องมีสักเส้นอ่ะ
ที่มันโดนอะ <laughs> ที่มันต้องเข้ากันนะเอ้าชิมไหม
ห้องน้ำพอไหมคะคืนนี้
อ่ะ <laughs> โอ้แต่บอกเลยว่าการันตีว่าอร่อยเพราะว่า ถ้าพี่งอ ใช้งานบ่อย
คุณตำจนเดพี่งอเลย
ใช้งานบ่อย ใช้งานบ่อยคุณแม่ลองซิมเบิร์
พระราชาเล่นมุกเสือกอร่อยจริง
อืม
แซ่บจริงแซ่บจริง
ได้ไหมแม่
ได้คือมันต้องมีตัดหวานอ่ะถึงจะอร่อย
พระราชาเล่นมุก
นิดนึงเนาะใช่เนาะโอ้โห โซ เส้นมะกอกมาก
ซี
โอ้ยแซ่บนัว หิวข้าวกันไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้ไปทำภารกิจมาหลายอย่างเลยเบลล่าน้องส้มและก็แม่แอ๋วขอตัวลาไปกินข้าวกันก่อนแล้วกันนะคะในส่วนของคลิปหน้านะลูกลาของแม่จะไปทำภารกิจพิชิตอะไรฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย